วันนี้เรามาพูดคุยอินเทอร์เน็ตแบบ สิบห้า วันกันดีกว่านะครับ โอ้ สิบห้า วัน เออ มันจะเป็นยังไงบ้าง มันมีตัวไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึง อินเทอร์เน็ตแบบ สิบห้า วันกันดีกว่านะครับ เอ้า สิบห้า วันครึ่งเดือนเอง เอามาทำอะไรนะ <laughs> ก็อย่างที่ บอกไปหลายๆคลิปนะครับว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะมีมากมายหลายแบบนะครับ หนึ่ง วัน สาม วัน เจ็ด วันนะ สิบห้า วัน เออ สามสิบ วัน มันก็จะมีมากมายหลายแบบเพื่อตอบโจทย์บุคคลต่างๆ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนั่นเองนะครับ เขาถึงมี ระบุออกมาอู้ยเยอะแยะมากมายนะครับ อินเทอร์เน็ตแบบ สิบห้า วันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันนะครับ บางคนเนี่ย ไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะครับ วันๆก็อยู่แต่บ้านที่บ้านก็มี Wi-Fi วันๆก็ อยู่ที่บ้านกับที่ทำงาน ที่ทำงานก็มี Wi-Fi ไม่อั้นใช้งานอู้กลับมาบ้านก็ มี Wi-Fi ใช้อีกนั่นเองนะครับ แล้วจังหวะว่า แม่มันต้องเดินทางไปนั่นไปนี่นะ โอ้ช่วงนี้เดินทางบ่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อินเทอร์เน็ตตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะราคามันก็ไม่ได้สูงจนเกินไปใช้งานได้ สิบห้า วันนะครับ มี สอง แบบ นั่นก็คือความเร็ว สอง เมกะบิตนะครับ กับ สี่ เมกะบิต เรามาดู สอง เมกะบิตกันก่อนนะครับ สอง เมกะบิตเนี่ยราคาถูกมากเลยนะครับ เก้าสิบ บาท รวมภาษีแล้ว โอ้โห ถูกมากนะครับ เก้าสิบ บาท รวมภาษีแล้ว และระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติด้วยนะครับ ทุกๆ สิบห้า วัน โอ้แต่ถ้าเราไม่ต้องการแล้วนะครับ ก็ยกเลิกก่อนที่มันจะหมดอายุนะครับอ่าอย่างเช่นเราสมัครวันนี้ไปใช่ไหมครับ อีก สิบห้า วันเนี่ยมันเราก็ต้องยกเลิกก่อนที่มันจะครบนะครับ วันที่ สิบสาม วันที่ สิบสี่ อย่างเงี้ยเออมันใกล้จะหมดอายุแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำการยกเลิกก่อนเพื่อไม่ให้มันต่ออัตโนมัตินะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการแล้วนะ ก็กดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ระบบก็จะยกเลิก โปรแพ็กเกจนี้นะครับ แล้วเราก็ไปหาแพ็กเกจตัวใหม่นะครับ สามสิบ วัน หรืออะไรก็สุดแล้วแต่ที่ คุณผู้ชมต้องการเลยนะครับ ก็อย่าลืมยกเลิกด้วยถ้าเราไม่ต้องการแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นแบบต่ออัตโนมัตินั่นเอง ถ้าใครสนใจก็กดตามนี้กันเลยนะครับ กดกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าเจ็ดเจ็ดสองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นการสมัครอินเทอร์เน็ต สอง เมกะบิตนะครับ ราคา เก้าสิบ บาท รวมภาษีแล้วนะครับ และระบบเนี่ยจะต่ออายุให้อัตโนมัติ หก รอบด้วยกันนะครับ ทุกๆ สิบห้า วันนะอืมอย่าลืมนะครับถ้าใครไม่ต้องการเนี่ยให้กดยกเลิกก่อนนะครับก่อนที่โปรจะหมดนะก่อนที่โปรจะหมดอายุนะครับต้องกดก่อนนะอู่ไม่ต้องการแล้วกูไม่เอาแล้วกดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับระบบก็จะตัดแพ็กเกจนี้ยกเลิกทันทีนะอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นความเร็วสี่เมกะบิตนะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าใครชอบก็กดตามนี้กันเลยนะครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าแปดเจ็ดหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทรวมภาษีแล้วและระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติทุกๆสิบห้าวันนะครับเหมือนกับตัวแรกเลย แล้วก็ใช้ยาวนานเนี่ยหกเดือนด้วยกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องการแล้วเนี่ยก็ กดยกเลิกไปนะครับกดยกเลิกไปเพื่อไม่ให้มันต่ออัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราเติมเงินเข้าซิมไปเนี่ยโอ้โหมันต่ออัตโนมัติทุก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 สิบห้าวันเลยนะครับเรื่องใหญ่กันเลยทีเดียวนะถ้าเราไม่ต้องการใช้แล้วก็กดยกเลิกไปนะครับกดดอกจัน หนึ่งเก้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกก่อนที่มันจะหมดโปรนะครับก่อนที่มันจะหมดอายุนั่นเองโปรสิบห้าวันใช่ไหมใช้ไปสิบสามวันใช้ไปสิบสองวัน แล้วค่อยทำการยกเลิกนะครับอืมระบบก็จะไม่ต่ออัตโนมัติให้ในครั้งต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบไม่อั้นแบบสิบห้าวันนะครับซึ่งมันจะต่ออัตโนมัติด้วยก็ระมัดระวังการใช้งานด้วยนะครับไม่งั้นมันจะกินตังเรานะครับแต่ก็มีประโยชน์ในอีกระดับหนึ่งเพราะว่ามันราคาถูกสองเมกะบิตเนี่ยเก้าสิบบาทเองใช่ครับจดเอาไว้แล้วก็ระบุเอาไว้ด้วยนะมันใช้ได้สิบห้าวันต่ออัตโนมัติด้วยไม่ต่อไปอยากต่อแล้วก็กดยกเลิกก่อนนะครับก่อนที่มันจะหมดโปรเอ่อเขียนเอาไว้ให้ละเอียดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับคลิปต่อไปวันนี้จ้าบ๊ายบายกิ้วกิ้ว